สวัสดีครับ ผมชื่อนายปพนสรรค์ อุดมศรีรหัสหกสองศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลครับ ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับรหัสวิชาหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม Computer Aided Design นะครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม SolidWorks ครับ ในส่วนของการซิมครับ Nonlinear Pipe Holder นะครับ ครับ ครับ ต่อไปเป็นการดึง part ออกมาครับ กดที่แห่งหนึ่ง Tutorial ไปที่ Go to SolidWorks เลือกเป็น SolidWorks Simulation Premium ครับ ก็จะทำการดึง part นี่มา กดคลิกเนี่ยตรงนี้ กด Yes ครับ ดึง part ออกมาครับ ซิม เลือกเป็น New Study นะครับ Non-linear กดติ๊กตรงนี้ โอเค ไปที่ Non-linear นะครับ ปกติครับ ครับค่า max ค่า max อ๋อเป็นหนึ่ง เป็น manual เอฟ เอฟ อี Simulation Option นะครับ นี่เป็นอังกฤษนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามา edit material นะครับ มีสองตัวนะครับ ตัวแรกคลิกขวาเลือก apply image material นะครับ ตอนนี้ไปที่ เลือกเป็นพลาสติกนะครับ เลือกเป็นอะคริลิก medium เป็นอะคริลิก คลิก apply ปิดได้เลยครับ ตัวที่สอง ใช้เป็น Custom Material เลือกเป็น เอ็น ไอ ไปพอเดิม อืม คลิก กด Apply นะครับ ปิดได้เลย ครับ Fix นะครับ Advanced Feature นะครับ เป็น Use ครับ เลือกที่ขอบครับ ตรงนี้นะ Right plane ครับ คลิกตรงนี้ครับ สองจุดหกเจ็ดแปด นิ้วนะ Symbol setting สองสองห้านะครับ สองศูนย์หนึ่ง reverse ด้วยนะครับ จากนั้นกดโอเค เดี๋ยวเราจะ fix นะครับ fix ตัวนี้ให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ครับ เลือกขวาที่ fix นะครับ Fix Geometry ตรงนี้เลยให้มันล็อก คลิกขวาที่ fix นั่นคือให้มัน feature เหมือนเดิมครับ แล้วก็เพิ่ม fix จากด้านหลัง ตรงนี้เลือกเป็น ไม่เป็นเหมือนเดิม รวมครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่ม contact ครับ เป็น local Local intersection ครับ Select Tangency นะ ทีนี้ก็แล้ว สองอันนี้นี่ เป็นพื้นผิวของรวมนะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกนะครับ ต่อไปเราจะไปสร้างเมทนะครับ คลิกขวาที่เมทเลือกเป็น Create Mesh นะครับ แล้วคลิกที่ Mesh Parameter ทีนี้ เขาบอกให้เราปรับเซต ศูนย์จุดหนึ่งสองนะครับ คลิกถูกนี้ เราก็จะได้ เมตรเมตรประมาณนี้ครับ ให้เรากดรันนะครับ run this study นะครับ โหลดก่อนนะครับ ครับ ขอข้ามไปตอนที่รันเสร็จเลยนะครับ ครับ เมื่อเราทำการรันเสร็จนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกที่ Substrate ตรงนี้ปรับเป็นหกนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็น floating นะครับ ก็จะหมายโอเคนะ คลิกถูก ครับ โอเค คลิกตัวระยะนะครับ ใน state นะครับ การเสียรูปมัน ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงนี้ก็ปรับเป็นหกนะครับ คลิกถูกโอเค ครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันนะครับ แอนิเมชันของ stress นะครับ ครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับ ครับสังเกตได้ว่าจุดนี้คืนตัวนะ ครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการซิมนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ